โอ้ยเล่นเอาหมดแรงเลยค่ะทำยังไงดี พี่ปลามีเครื่องดื่ม ที่เรียกว่าเพิ่มพลังเพิ่มสมาธิและที่สำคัญทำให้หน้าเด็กด้วยนะคะอ่ามาดูกันเลยค่ะ นี่ยังไงคะมัทฉะแท้ค่ะโอ้ยไม่ใช่ของแท้พี่ปลาไม่ทานละค่ะ เพราะมันมีผลต่อสุขภาพของเรา วิธีทานก็ง่ายมาก น้ำธรรมดานี่ค่ะ น้ำดื่มธรรมดานี่เลยค่ะ ฉีกซองมัทฉะไปหนึ่งซอง จิบทั้งวัน กระปรี้กระเปร่าและมีพลังสุดยอดเลยค่ะ ง่ายง่ายง่ายวิธีการโอ้ย เริ่มต้นในทุกวันนะคะ ยิ่งช่วงไหนตอนที่เราเพลียๆจะเป็นช่วงบ่ายก็ได้ค่ะ ไม่ต้องกังวลเลย มัทฉะแท้หนึ่งซองอ๋อสุดยอดเลยค่ะ แล้วทำยังไงล่ะคะ ไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะเขย่าค่ะเขย่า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 ค่ะ โอ้โห แค่นี้เหรอคะ เคล็ดลับหน้าเด็กของพี่ปาใช่ค่ะ อืม สุดยอดเลยค่ะ เชื่อพี่ปลานะคะ